ครับก็ รองผู้ว่านะครับรองผู้ว่าจะมาให้สัมภาษณ์นะครับ ตอนนี้ก็กองทัพสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชน ก็มารอนะครับสัมภาษณ์นะครับ ท่านรองผู้ว่านะครับ
เรียกออกไปในวัน ค่ะ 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 เดี๋ยวเอาเลยนะคะพร้อมนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันวันนี้จะเป็นวันที่เรายุติเรื่องการค้นหานะคะ เพราะว่าเราเปิดพื้นที่หมดแล้วเอ่อแต่ว่าตัวเครื่องจักรข้างในจะยังอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเหลือตรงเอ่อซากเศษปูนเอ่อวัสดุที่อยู่ตรงโซน เอ ที่เหลือทั้งหมด เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์เอ่อจะจัดการขนย้ายทั้งหมดเคลียร์ให้หมดนะคะ แล้วก็ถามว่าเอ่อเครื่องจักรจะยังอยู่ไหมก็เดี๋ยวเราต้องประสานแผนเนื่องจากว่าเอ่อตอนนี้การค้นหายุติแล้วนะคะยุติเลยภายในวันนี้พอมองตรงโซน เอ แล้วก็ห้าโมงเย็นวันนี้เนี่ยกับตีห้าพรุ่งนี้อีกสองรอบก็คือน้องเคนายเคนายของเราจะลงดูสำรวจแล้วก็ทวนสอบกองดินทั้งหมดนะคะอีกสองรอบเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเศษชิ้นส่วนใดๆที่เหลืออยู่แล้วก็จะทำให้เราสามารถปิดได้หลังจากที่เราขุดแล้วก็ทยอยถอนกำลังทั้งตัวเครื่องจักรแล้วก็ตู้ใดๆก็ตามที่เป็นคอนเทนเนอร์ออกแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ต่อ ขณะนี้เนี่ยจากเมื่อวานนี้ในอีกรอบนึงที่เราตรวจที่กองดินเนี่ยเราพบ ชิ้นส่วนของร่างกายเนี่ยห้าชิ้นนะคะก็เลยทำให้วันนี้เดี๋ยวจะตรวจอีกสองรอบนะคะก่อนที่จะปิดปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเนี่ยยังอยู่ที่แปดสิบเก้ารายก็อย่างที่ทราบคือเราเราจริงๆเราเปิดพื้นที่หมดมาตั้งแต่สองวันมาแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวานซืนกระทั่งเมื่อวานนี้แต่เนื่องจากว่ายังมีกองเศษวัสดุเราก็ต้องเคลียร์ให้หมดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวจำนวนตอนนี้เนี่ยจากที่ผู้สื่อข่าวถามเอ่อนอกรอบนะคะก็คือจากจำนวนหนึ่งร้อยเก้ารายนะคะจากจำนวนหนึ่งร้อยเก้ารายเนี่ยที่เราช่วยเหลือรอดชีวิตเก้ารายตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นก็สี่ร้อย หนึ่งร้อยเนี่ยโทรศัพท์ตามพบก็คือเป็นผู้ที่มาเป็นเรียกว่าเอ่อแรงงานรายวันแล้วก็วันนั้นไม่ได้มาทำงานนะคะสี่รายเพราะฉะนั้นจากหนึ่งร้อยเอาออกก็จะเหลือเก้าสิบหกรายที่เป็นผู้สูญหายที่เราต้องหาพบซึ่งปัจจุบันทางนิติเวชระบุร่างแล้วเนี่ยแปดสิบเก้าร่างนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ติดตามสูญหายเนี่ยเจ็ดร่างแต่ว่าในเจ็ดร่างนี้เนี่ยยังมีชิ้นส่วนของร่างกายอยู่ที่นิติเวชอีกสองร้อยเก้าสิบหกชิ้นที่ไม่ที่ไม่ใช่แปดสิบเก้าร่างนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอเอ่อนิติเวชต่อไปดังนั้นเนี่ยการปิดเป็นการปิดแค่การรื้อถอนค้นหาทั้งหมดยุตินะคะเพียงแต่กระบวนการต่อจากนี้ทางนิติเวชเองทางตำรวจเองก็ต้องสอบคดีต่อแล้วก็ทางนิติเวชเองก็ต้องระบุอัตลักษณ์ต่อก็จะมีที่เขาระบุแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เนี่ยหลังจากตอนที่เราทำบุญ แล้วหน่วยงานที่จะส่งมอบงานกันทั้งหมดเนี่ยก็จะประชุมกันอีกรอบหนึ่งว่าเอ่อใครถอนยังไงใครเข้าพื้นที่ต่อยังไงแค่ไหน แล้วก็ตัวศูนย์เดี๋ยวทางนิติเวชก็จะบอกเรื่องของเงื่อนไขเวลาว่าเขาจะอัปเดตรายเอ่อรายงานของเขาต่อค่ะว่าหลังจากกระบวนการผ่านไปในการระบุตัวชิ้นเนื้อในการระบุอะไรเนี่ยประกอบกันแล้วเนี่ยเอ่อก็พบที่เหลือทั้งหมดเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะมีกระบวนการของนั้นต่อมา
ในส่วนของโอเค ตอนนี้ก็จะมีน้อง ได้หลายรอบ
คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวห้าโมงเย็นมีนัดสื่อมวลชนไว้ก็จะได้ได้ดูพร้อมกันเลยก็คือเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการกันนะคะก็คือเราจะไปที่กองบินเอ่อห้าโมงเย็นวันนี้เคนายจะปฏิบัติงานรอบใหญ่อีกหนึ่งรอบแล้วก็พรุ่งนี้เช้าตีห้าปฏิบัติการที่นี่อีกหนึ่งรอบก็คือทีมเดินเท้าทั้งหมดก็จะเรียงหน้ากระดานเลยค่ะเดินเดินดูทั้งหมดพร้อมกับเอ่อทีมเคนายอีกหนึ่งรอบเพื่อให้มั่นใจว่าตัวทางทีมเคนายเนี่ยไม่ระบุไม่ระบุแล้วทั้งหมดแล้วก็จะมีพวกเราเดินตามด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะดูด้วยนะคะก็พบกับคุณน้อง เออแล้วก็ค้นหาก็อีกสองรอบค่ะอีกสองรอบที่กองปูนส่วนตอนที่ตอนนี้กองปูนเนี่ยเราพยายาม เขาเรียกว่าทอยนะคะทอนส่วนสูงลงเพื่อให้เพราะตอนนี้เอออย่างจากจากเมื่อวานเนี้ยมันสูงอยู่ประมาณเก้าเมตรกว่า คือความสูงระดับอย่างนั้นเดี๋ยวอันตราย พยายามทอนความสูงลงให้เหลือสักประมาณหกเมตรนะคะเท่าที่เท่าที่คำนวณกันแล้วก็ส่งมอบที่ที่เป็นตรงนี้เพราะวัสดุเหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในกระบวนการของราชการอยู่ในกระบวนการของสิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งมอบพื้นที่อย่างระมัดระวังก็ได้รับการประสานมาเบื้องต้นว่าตัวรั้วที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครล้อมไว้เนี่ยเราคงไว้ เราเราไม่รู้โดยโดยปกติเวลาเราถอนก็คือจะเห็นเราเอาตู้เอาอุปกรณ์อะไรออกแต่นั้นเนี่ยเราจะคงไว้รวมทั้งได้รับการประสานเบื้องต้นเรื่องของโครงกล้อง ที่เป็นกล้องความปลอดภัยแล้วก็ลิงก์มาที่ส่วนศูนย์กลางก็จะคงไว้ประสานเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวยังไงรายละเอียดแน่ๆจุดไหนอะไรยังไงแผนส่งมอบตารางนิ้วแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างของเวลาในการส่งมอบพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงหน่วยงานจะ ร่วมกันระบุรายละเอียดแล้วก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างกันเพื่อไม่ให้ ตอนนี้มีอยู่สักประมาณ สิบห้า สิบหกท่านนะคะก็เริ่มสื่อสารแล้วว่าเราจะปิดประมาณไม่ประมาณละเราเรากดไว้แล้วว่าวันที่สิบห้าจะปิดเพราะฉะนั้น ทุกคนถอนก่อนเพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยน่าจะเหลือเพียงท่านที่การสื่อสารที่จะมีในส่วนที่เป็นศูนย์สนับสนุนส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ต้องประสานกับทางมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นทางสำนักพระราชประชานุเคราะห์หรือแม้แต่กระทั่งมูลนิธิต่างๆที่สนับสนุนอาหารเพราะว่าโดยหลักการของอาหารเนี่ยไม่ไม่ใช่บอกเขาวันนี้แล้วพรุ่งนี้สั่งเขาได้เลย ก็ต้องบอกล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม วันไม่งั้นการเตรียมมาให้พวกเราไว้เนี่ยก็ต้องต้องเห็นใจเขาเพราะเขาช่วยเรามาก็สี่สิบ สี่สิบเจ็ดวันจากนั้นเนี่ยจะครบห้าสิบวันก็ก็ประสานกันแล้วเรียบร้อยก็ทยอยบอกค่ะก็สื่อสารแล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เริ่มสื่อสารแล้วก็เราก็จัดศูนย์ต่างๆไว้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วก็สามารถได้แล้วก็ตอนนี้ วิธีการตามญาติเราก็สื่อสารแล้วว่าก็รอนิติเวชอย่างเดียวเลย ว่าทางนิติเวชเขาก็จะระบุให้แล้วก็จะโทรติดต่อค่ะนิติเวชเขาจะโทรติดต่อเลยเพราะว่าเขามีเบอร์ติดต่อเบอร์ญาติอะไรไว้หมดแล้วว่า เขาระบุแล้วเขาก็จะโทรได้ค่ะ ส่วนอีกเรื่องพรุ่งนี้มีเอ่อที่เรามีประมูลเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้ก่อนห้าโมงเย็นก็ที่สื่อลงชื่อไว้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันก็จะได้ ทำให้สบายใจกับคนที่รออยู่คือแม้ว่าแม้ว่าเราเรารู้ว่าเราเหลือเจ็ดร่างแต่เราเหลืออยู่สองร้อยเก้าสิบหกชิ้นนิติเวชเนี่ยเพื่อให้เกิดความสบายใจด้วยก็เดี๋ยวเย็นนี้ดูพร้อมกันเลยกับเหตุการณ์นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเขาทางข้างในเนี่ยเขาก็จะลงที่หนึ่งรอบแล้วเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เผื่อประชาชนที่อยู่ละแวกที่อยากจะร่วมตักบาตรพรุ่งนี้พระสงฆ์ท่านมาจะเดินตั้งแต่ปตทนะคะเดินมาเข้าทางด้านในเอ่อเริ่มประมาณเจ็ดโมงเช้า เป็นทางพระพระพระสงฆ์ที่มาเป็นทางสายวัดป่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการตักบาตรด้วย นะคะได้เข้า ก็ ร่วมได้นะคะถือว่าอยู่บริเวณนี้แล้วก็เพื่อความสบายใจ แล้วก็อยากจะตักบาตรร่วมกันก็ก็เชิญได้ค่ะตอนนี้ก็จะมา พิธีด้านในก็น่าจะสักประมาณแปดโมงแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วก็พอช่วงสิบโมงเสร็จก็คงได้ออก เราเราขอ ของการดูแล คือต้องอย่างนี้ก่อนคือผู้ผู้ ผู้สูญหายเนี่ยเราลงทะเบียนไว้หมดแล้วถูกไหมคะมันก็จะมีกระบวนการให้ความช่วยเหลือของรัฐในในค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นผู้เสียชีวิตก็จะมีค่าช่วยเหลือในยากจนมีที่บาดเจ็บมีค่าใช้จ่ายมีค่าซ่อมอะไรพวกนี้ในฐาน ขออภัยค่ะในฐานข้อมูลหมดแล้วตอนนี้ตอนที่ปิดไปตอนที่สำนักงานเขตให้เป็นสำนักงานเขตปิดการรับแจ้งในเมื่อวันที่สองพฤษภาเนี่ย เรามี คนที่ประชาชนที่แจ้งขอความช่วยเหลือในเรื่องการซ่อมและในเรื่องอื่นๆเนี่ย สี่หมื่นราย สี่หมื่นกว่ารายสี่หมื่นรายจริงแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็น เป็น การซ่อมแซมซะส่วนสำคัญ การที่จะเป็นผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ในตามรายชื่อที่เรามีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการช่วยเหลือที่เป็นตัวเงินนะคะก็จะเป็นไปตามระบบอาจจะ ช้าบ้างเพราะว่าจำนวนเยอะค่ะแต่ว่าเนื่องจากเราจะดูอย่างเช่นตอนนี้อย่างที่ทราบกันถ้าเป็นเรื่องการช่วยเหลือเรื่องการเสียชีวิตจัดการศพหรือการช่วยเหลือเรื่องทำพยาบาลนี่คือเราเราผ่านไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวส่วนค่าช่วยเหลือวัสดุซ่อมแซมเนี่ยก็อาจจะมีมีช้าบ้างนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยเราสื่อสารไปแล้วว่าเราขออนุญาตให้ เคลื่อนย้ายนะคะซึ่งส่วนหนึ่งจากเขตจตุจักรเขาก็จะจัดศูนย์พักพิงไว้ให้ในกรณีที่อยากอยู่ ในศูนย์พักพิงแต่ว่าเท่าที่ทราบตอนนี้เท่าที่พูดคุยเนี่ยเขาก็จะมีการกลับไปทำงานอย่างจริงๆศูนย์ศูนย์พักคอยที่เนี่ยจำนวนมันจะไม่นิ่งระหว่างวันเพราะว่าระหว่างวันเนี่ย บางคนก็ออกทำงานก็มีนะคะบางคนก็ออกจากตรงนี้ไปไปที่อื่นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดเราติดต่อดูแลช่วยเหลือทั้งหมด หน่วยแพทย์เรายังอยู่เราจนจะอยู่จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายในกรณีถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยถ้าในกรณีต้องการติดต่อต่อถ้าเป็นในเรื่องของว่าตามหา เอ่อสำหรับเจ็ดรายเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับเจ็ดรายเนี่ยก็คงต้องขอให้ติดต่อนิติเวชเพราะนิติเวชจะเป็นคน อัปเดตปรับข้อมูลให้ว่าเจอหรือยังอะไรยังไงเขาก็จะมีเบอร์โทรติดต่อกันโดยตรงในกรณีถ้ามีคำถามเรื่องราวเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลืออื่นนอกจากเราเห็นมีทั้งทีมอัยการมีทั้งทีมกระทรวงมาเนี่ยก็สามารถไปที่สำนักงานเขตได้แจ้งที่สำนักงานเขตไว้หากมีเรื่องมีคำถามมีข้อสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือต่อเนื่องเนี่ยก็ไปที่สำนักงานเขต อันนี้ไม่ค่ะก็เจ็ดรายต้องรอกระบวนการค่ะระยะหนึ่งเนื่องจากว่า ด้วยความที่ชิ้นส่วนเนี่ยค่ะบางชิ้นก็คือเราเราทราบตัวเลขจากทางนิติเวชว่าสองร้อยเก้าสิบสี่แต่เท่าที่ทางนิติเวชคุยกับเราเนี่ยก็คือว่าบางชิ้นส่วนเล็กจริงๆ เมื่อเล็กจริงๆไม่พอสำหรับการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็จะต้องเป็นชิ้นที่ ใหญ่หน่อยแล้วก็มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ เขาก็จะต้องมีครบนะคะครบทุกตัวของเขา ไม่เร็วมากแต่ว่า น่าจะต้องรอพอสมควรว่าเอ่อร่างเอ่อองค์ประกอบของร่างครบไหมแล้วพอครบเสร็จก็จะต้องเทียบ กับ ดี เอ็น เอ ที่มาให้ที่ยังเหลืออยู่ว่าแมทแล้วก็เป็นใครเพราะนั้นมันก็จะมีกระบวนการสองแบบก็คือ ทุกอย่างรวมกันแล้วเป็นเป็นร่างแล้วก็จากร่างนั้นเทียบว่าเป็นใคร ก็ต้องต้องรอติดตามนิติเวชเพราะข้อมูลนิติเวชจะเร็วกว่าคนอื่นแล้วตอนนี้เพราะว่าพอรู้ปุ๊บเขาออกเลยพอรู้ปุ๊บเขาออก เอ่อทางกรุงเทพมหานครจริงๆตั้งแต่วันแรกเนี่ยค่ะทีม เอ็ม แคท ซึ่งเป็นทีมเรียกทีมนักจิตวิทยาจิตแพทย์นะคะจะมาของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกับกับศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครเนี่ยลงอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเดินพูดคุยกับประชาชนแล้วก็ญาติที่คอยอยู่เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยถ้าในกรณีที่อยากจะคือถ้าติดตามเรื่องราวก็แยกเรื่องนิดนึงถ้าจะติดตามให้เร็วไปที่นิติเวชอันนี้จะเป็นเรื่องของรายชื่อนะคะการแบ่งถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นในเรื่องเอกสารการติดตามว่าเงินช่วยเหลือได้หรือยังไปที่สำนักงานเขตที่ท่านอันนี้ก็ต้องเป็นสำนักงานเขตค่ะในกรณีที่ท่านมีปัญหาสุขภาพหรือท่านอยากจะพูดคุยเนี่ยสามารถไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครก็ได้ค่ะ ที่มีอยู่ในเขตนะคะแล้วก็พูดคุยแจ้งเรื่องไม่มีปัญหา อ๋อ อ๋ออาจจะไม่มีข้อมูลในมือนะแต่ว่าตั้งแต่วันที่เราเจอเลนบล็อกขึ้นมาใช่ไหมคะที่เออประมาณ แล้วก็เราก็ต้องระบายน้ำจริงๆหลายๆพื้นที่เนี่ยมันฝนมันตกหนักช่วงประมาณสักประมาณห้าโมงเย็นเนาะถึงสักประมาณช่วงหกโมงเย็นเนี่ยพอสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยหลายๆถนนเริ่มระบายได้สองถนน ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยเกือบจะถึงคลี่คลายทั้งหมดดังนั้นตอนนี้ก็ท่านรองวิษณุเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเรื่องท่านก็เดินเข้ามาดูเลยว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดที่เป็นปัญหา แล้วก็ให้ทีมของสำนักเอ่อทีมของสำนักระบายน้ำให้ทีมของสำนักระบายน้ำเนี่ยลงเลยรวมทั้งสำนักโยธาก็จะเห็นว่าบางทีแล้วมีกีดขวางหรือมีตรงไหนที่ยังล็อกน้ำอยู่มันอาจจะเป็นจุดที่บังเอิญที่เป็นก็จัดการดูเนี่ยท่านผู้ว่าก็จะ เห็นว่าตอนนี้สำนักระบายน้ำก็ตั้งศูนย์ตลอดอยู่ก็เอ่อน่าจะสามารถจัดการได้ไวอ่ะก็คืออาจจะมีน้ำขังบ้างแค่ของเรื่องนี้นะคะแล้วก็จะพยายามระบาย ก็ลงก็อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดรวมทั้ง เอ่อรถสูงด้วยในกรณีที่ประชาชนต้องสมมติว่าเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วบังเอิญต้องผ่านจุดที่น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีรถสูงของตอนนี้ของสำนักป้องกันและลาดกระบังด้วยก็สามารถที่จะบอกได้แจ้งได้แล้วก็สามารถใช้บริการได้ค่ะก็พยายามพยายามทุกอย่างค่ะก็แต่คิดว่าไม่ช้า ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ รองผู้ว่านะครับ ก็สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจฝากกดไลค์คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจช่องนายน้อยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ต่อไปทำคลิปต่อไปให้ชมนะครับ เรื่อยๆนะครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ก็ ไฮไลท์ไฮไลท์ หลังคลิปนะครับหลังคลิปก็การทำงานของสื่อมวลชนนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ มีภาพบรรยากาศ หลังจบคลิปนะครับ อืม สวัสดีครับ